สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ PLC รุ่นใหม่ของ OMRON นะครับ ซึ่งมีชื่อรุ่นว่า CP1L นะครับ อันนี้ผมจะเปรียบเทียบกับ PLC รุ่นเก่าของ OMRON นะครับ รุ่นเก่าก็คือ CPM2A เราจะสังเกตว่าขนาด 2 ตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูจากด้านข้างนะครับ ซึ่งมีขนาดเท่ากัน และ ด้านกว้างของ PLC ก็มีขนาดเท่ากัน จะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ ด้านความหนาของ PLC ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวสีดำคือรุ่นใหม่นะครับ จะบางกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ รูยึดในการติดตั้งนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ ไซส์เดียวกันนะครับ สามารถแทนที่กันได้เลย อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ถือว่าเป็นจุดเด่นก็ได้ของ PLC รุ่นใหม่ของ OMRON ตัวนี้นะครับ นั่นคือ พอร์ตการเชื่อมต่อสื่อสาร ซึ่งจากเดิมนะครับใน CPM2A ตัวนี้ พอร์ตการสื่อสารนะครับ จะเป็นแบบ Peripheral Port นะครับ ซึ่งหากคุณต้องการไปต่อกับคอมพิวเตอร์ ก็ต้องซื้อตัวแปลงเข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำการต่อสายไปที่คอมพิวเตอร์ อัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรม นะครับ ในรุ่นเก่าก็จะมีพอร์ตสื่อสารเพิ่มมาให้เพิ่มเติมอีก1พอร์ตด้วยกัน มาดูกันที่ตัวใหม่มั่ง CP1L พอร์ตสื่อสารนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน USB นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นสายที่ใช้อัปโหลดและดาวน์โหลด ก็ใช้สายเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับ และจะมีพอร์ตตัวนี้คือ Analog Input ให้มาเพิ่มเติมด้วย จะเห็นได้ว่า CP1L เนี่ยนะครับ จะให้ท่านเพิ่มเติมพอร์ตสื่อสารได้อีก 2 พอร์ต คือตัวนี้และตัวนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องซื้อ พอร์ต เพิ่มเติมมาใส่อีกต่างหากนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ นะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆครับ ก็คือถอดหน้ากากที่ตัว CP1L ออก ครับ แล้วก็เอาพอร์ตตัวใหม่ตัวนี้ มาวางแล้วก็กดเข้าไป แค่นี้เองครับ เหตุที่ CP1L เนี่ย ออกแบบมาให้ พอร์ตสื่อสารที่ใส่เพิ่มเติมเนี่ยแยกต่างหากก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานการติดต่อสื่อสารระหว่าง PLC กับฮาร์ดแวร์อื่นๆเนี่ย มีหลายมาตรฐานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบ RS232 RS422 หรือว่าแบบ Ethernet มาดูตำแหน่งของแบตเตอรี่ backup นะครับ เปรียบเทียบระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ CPM2A แบตเตอรี่ backup ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการเปิดมาเปลี่ยนก็จะต้องแกะหน้ากากออก นะครับ เราถึงจะเห็นแบตเตอรี่ ใน CP1L ก็จะปรับปรุงตำแหน่งการติดตั้งแบตเตอรี่ตัวนี้อีกเล็กน้อยนะครับ ก็คืออยู่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้ นะครับ งัดแล้วก็เปิดขึ้นก็จะเห็นแบตเตอรี่ นะครับ ท่านสามารถทำการเปลี่ยนเองได้ มาดูอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือไฟ indicator แสดงผล นะครับ ในส่วนของ Input และ Output ของ PLC นะครับ จะเห็นว่าใน PLC รุ่นเก่าเนี่ย ไฟ Input และ Output นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ เป็น LED เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้า terminal ไหนมีปัญหาท่านก็ต้องดูนะครับ แล้วก็ต้องไปดูตำแหน่งของ terminal ด้วยว่าอยู่ณตำแหน่งไหนนะครับ จะถอดสายหรือจะใส่สายในจุดนั้น แต่ว่า รุ่นที่พัฒนาขึ้นอย่างเช่น CP1L ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่า Indicator ที่ออกแบบมานั้น จะมีในลักษณะตำแหน่งเดียวและก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ คือตำแหน่งของ Indicator นั้นจะตรงกับ Port Terminal นะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งจะตรงกันนะครับ ปัญหาอะไรขึ้นไฟ Indicator ขึ้น ท่านก็สามารถมาไล่สายแก้สายได้ง่ายขึ้นนะครับ ในจุดพวกนี้ นะครับ เช่นเดียวกันในภาค Output ก็เหมือนกันนะครับ ข้อดีต่อไปของ PLC ของ OMRON นะครับ ทั้ง2รุ่นนี้เหมือนกันก็คือกรณีถ้า PLC ของท่านเกิดปัญหานะครับ หรือว่าต้องการจะ maintenance PLC ของท่านนั้น ท่านสามารถถอด terminal ออกได้โดยไม่ต้อง wiring สายใหม่นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับทำได้ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่า นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูกับรุ่นใหม่ CP1L นะครับ วิธีใช้ก็เปิดหน้ากากออกมา จากนั้น ท่านก็ทำการคลายน็อตทั้ง2ตัวตัวนี้ ตัวที่1 และตัวที่2นะครับ ออก นะครับ เมื่อคลายน็อตออกแล้วท่านก็ ดึง terminal ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เอาตัว PLC ไป maintenance หรือว่าไปซ่อมได้ โดยที่ การ wiring สายยังอยู่ที่เดิมนะครับ เมื่อตัวใหม่มาหรือว่าซ่อมมาแล้ว maintenance มาแล้ว ก็ไม่ต้อง wiring สายใหม่